เช้านี้ช่างเป็นอะไรที่รู้สึกแปลกและแตกต่าง ที่ผมต้องขับรถออกจากบ้าน สวนกับผู้คนที่กำลังไปทำงาน เพื่อออกเดินทางไปยังอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ที่ซึ่งหลายคนคงนึกถึงทะเล แต่ผมไม่ได้ไปทะเล หากกำลังมุ่งหน้าไปยังภูเขาลูกหนึ่ง เพื่อสืบเสาะหาเรื่องราวที่ผู้คนกล่าวขานถึงตำนานเมืองยักษ์ ภูเขาลูกนี้หากมองไกลๆจะมีลักษณะคล้ายผู้หญิงนอนหงาย นั่นแหละจุดหมาย เขานางพันธุรัตน์ นางพันธุรัตน์เป็นชื่อยักษ์ในวรรณคดีเรื่องสังข์ทอง รับเลี้ยงพระสังไว้เป็นบุตรบุญธรรม แล้วให้บริวารรวมถึงตัวเองแปลงกายเป็นมนุษย์ เพื่อปกปิดสถานะไม่ให้พระสังรู้ว่าตนเองเป็นยักษ์ อยู่มาวันหนึ่งพระสังรู้ความจริงก็เลยหนี ด้วยความรักนางพันธุรัตน์จึงตามไปอ้อนวอนขอให้พระสังกลับมา แต่พระสังก็ไม่ยอม นางจึงเสียใจจนอกแตกตาย กลายเป็นภูเขานางพันธุรัตน์มาจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันเขานางพันธุรัตน์ได้ประกาศเป็นเขตวนอุทยาน มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่น่าสนใจ ที่ใครมาเยือนก็เหมือนได้ท่องไปในเมืองยักษ์ ได้รู้จักเรื่องราวในวรรณคดี เพราะจุดแวะแต่ละที่จะอ้างอิงสอดคล้องตามท้องเรื่องสังข์ทอง เส้นทางเดินแบ่งเป็นระยะสั้นกับวงรอบใหญ่ ระยะสั้นเดินขึ้นบันไดไปนิดเดียวแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ส่วนวงรอบใหญ่ต้องเดินขึ้นเขาระยะทางประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตร ใช้เวลาเดินราวๆ สองถึงสาม ชั่วโมง จุดเริ่มต้นของเส้นทางอยู่บริเวณลานกลางเต็นท์กลางสวนหย่อม ที่ถูกโอบล้อมด้วยกำแพงภูเขารูปตัวยู ตรงข้างๆศาลาสื่อ จะมีป้ายชี้ให้ขึ้นบันไดไปยังสามจุดสำคัญของเส้นทางระยะสั้น โดยขึ้นมาจะเจอกับศาลนางพันธุรัตน์ก่อน ผมแวะเข้าไปไหว้ขอพร บอกกล่าวถึงการมาเยือนเมืองของท่านในครั้งนี้ จากนั้นก็เดินต่อขึ้นไปยังจุดชมวิวชั้นที่สอง จะเจอภูเขาหินปูนรูปสามเหลี่ยมทรงสูง มีป้ายบรรยายบอกว่า คล้ายเมรุเผาศพสมัยโบราณ บริเวณนี้จึงถูกเรียกขานว่า เมรุนางพันธุรัตน์ ซึ่งเกี่ยวพันกับตำนานที่ว่า พระสังได้อัญเชิญศพนางพันธุรัตน์กลับมาทำพิธีที่จุดนี้ ผมเงยหน้าขึ้นไปตามบันไดอีกไม่กี่ขั้น ก็เห็นช่องเขาทะลุมีลักษณะคล้ายประตู เมื่อเดินลอดผ่านช่องนี้ออกไปอีกด้าน จะพบกับระเบียงชมวิว ซึ่งสามารถมองเห็นทัศนียภาพได้กว้างไกลถึงหาดชะอำ ช่องเขานี้เรียกว่ากระจกนางพันธุรัต ตามตำนานกล่าวว่า หลังจากนางพันธุรัตกลับมาจากการออกไปหาอาหารจับสัตว์กิน ก็จะมาส่องกระจกเพื่อตรวจตราความเรียบร้อยของตัวเอง ว่ามีคราบเลือดติดอยู่ตามปากตามตัวหรือเปล่า เพื่อไม่ให้พระสังสงสัยว่าตนเป็นยักษ์ สิ้นสุดเส้นทางเดินระยะสั้น ซึ่งอาจจะสั้นเกินไป จนนักท่องเที่ยวหลายคนคงยังไม่จุใจ เลยพากันจูงลูกเล็กเด็กแดง เดินหน้าต่อไปยังเส้นทางรอบใหญ่ เส้นทางรอบใหญ่จะตัดขึ้นเขาไปตามบันไดหินที่ร่มรื่นอยู่ใต้เงาไม้ ขึ้นมาได้นิดเดียวก็เจอกับบ่อเขียวๆทางขวามือ นี่คือบ่อชุบตัวพระสังจำลอง ส่วนจุดที่เป็นบ่อจริงต้องเดินขึ้นเขาไปอีกไกล ตามเรื่องในวรรณคดี ระหว่างที่พระสังอาศัยอยู่ในเมืองยักษ์ แอบเข้ามาในเขตหวงห้าม พบกับบ่อเงินบ่อทอง กับของวิเศษต่างๆ อีกทั้งยังเจอโครงกระดูกมนุษย์และสัตว์จำนวนมาก จึงรู้ความจริงว่านางพันธุรัตน์เป็นยักษ์ จึงคิดวางแผนหนี ตอนพระสังหนีก็เอาตัวลงไปชุบในบ่อทอง ให้กลายเป็นสีทอง แล้วขโมยเอาชุดเงาะ ไม้เท้าวิเศษกับเกือกแก้วเหาะหนีไป ผมเดินขึ้นเขาต่อไปสักพัก ก็เริ่มเห็นนักท่องเที่ยวทยอยสวนกลับลงมา สงสัยว่าเด็กๆไม่น่าจะไปต่อไหว เพราะช่วงก่อนถึงลานเกือกแก้วทางค่อนข้างชัน แม้เป็นช่วงสั้นๆ แต่ต้องออกแรงปีนป่ายไปตามโขดหินตะปุ่มตะป่ำคมๆ แต่พ้นช่วงนี้ขึ้นไปได้จะเป็นพื้นราบ เหมือนเป็นลานกว้างอยู่บนเขา เป็นจุดที่พระสังมาสวมเกือกแก้ว จึงเรียกว่าลานเกือกแก้ว บริเวณนี้ยังเป็นทางแยก ถ้าตรงไปจะไปบ่อชุบตัวพระสัง ถ้าเลี้ยวขวาจะไปจุดชมวิวคอกช้าง กับจุดชมวิวทุ่งเศรษฐี ผมเลือกที่จะตรงไปบ่อชุบตัวพระสังก่อน เพราะหากเลี้ยวขวาก็จะไม่ได้ย้อนกลับมาทางนี้อีก เส้นทางไปบ่อชุบตัวพระสัง ถือเป็นช่วงที่โหดที่สุด เพราะต้องไต่ระดับขึ้นยอดเขา หลายจุดต้องปีนป่ายไปตามหินแหลมคม แถมยังต้องต่อสู้กับแดดที่ร้อนจัด ด้วยสภาพภูมิประเทศด้านบน เป็นป่าโปร่งสลับกับป่าไผ่ จึงไม่ค่อยมีร่มเงา เล่นเอาเหนื่อยกว่าจะตะกายขึ้นมาถึง และภาพเบื้องหน้าก็ทำเอาผมประหลาดใจ เมื่อบ่อชุบตัวพระสังไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้ คือไม่ใช่บ่อน้ำ หากแต่เป็นหุบเหวกว้างลึกลงไป เหมือนกับเรามายืนอยู่ริมปากปล่องภูเขาไฟยังไงอย่างนั้น ผมเดินย้อนกลับลงมายังลานเกือกแก้ว แล้วมุ่งหน้าต่อไปยังจุดชมวิวคอกช้าง ช่วงนี้เส้นทางไม่ค่อยชันเท่าไหร่ เดินไปพักไปไม่นานก็ถึง จุดชมวิวคอกช้างทำเป็นระเบียงชมวิวอยู่ริมผา สมัยก่อนบริเวณผืนป่าด้านล่าง มีช้างอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก จึงเชื่อว่าเป็นแหล่งอาหารของนางพันธุรัตน์ ถ้ามาตอนเช้าหรือเย็นบรรยากาศน่าจะดี แต่ตอนนี้พระอาทิตย์อยู่ตรงหัว ตัวผมแทบจะไหม้ น้ำที่พกมาเพียงขวดเดียวก็ร่อยหรอลงเต็มที ผมจึงเร่งฝีเท้าเดินต่อไปตามเส้นทางที่ค่อนข้างวิบาก
โอ้โห
ที่ต้องเดินลงจากอีกยอดไปขึ้นอีกยอด
สุดยอด ร้อน
ประมาณ สี่ร้อย เมตร ก็มาถึงจุดชมวิวสุดท้าย จุดชมวิวทุ่งเศรษฐี ตรงนี้สามารถมองลงไปเห็นลานกางเต็นท์เบื้องล่างได้ ผมนั่งพักชมวิวอยู่ครู่เดียว ก็รีบลุกขึ้นเดินต่อ เพราะตอนนี้น้ำหมดเกลี้ยงแล้ว ไม่อยากใช้เวลานาน เดี๋ยวขาดน้ำในสภาพอากาศร้อน กลัวจะเป็นฮีทสโตรกเอา เหลือระยะทางลงเขาอีก สามร้อยเจ็ดสิบ เมตรสุดท้าย
ผมตอนนี้นึกถึงร้านสวัสดิการเลยฮะ โค้กเย็นๆ สักกระป๋อง
เส้นทางลงเขาไม่ได้ยากอย่างที่คิด ทำเป็นสเต็ปเดินง่ายๆ พอลงมาถึงพื้นล่าง ผมก็ตรงไปนั่งพักหลบแดดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มองเห็นกิ่งไม้ไหวๆ นั่นมันค่างแว่นถิ่นใต้ สัตว์ป่าคุ้มครองใกล้สูญพันธุ์ ที่พบได้ตามภูเขาหินปูนทางภาคใต้ของไทย พวกมันก็มาอาศัยร่มเงาอยู่ที่เขานางพันธุรัตน์นี้ และก็ได้อาศัยร่มพระบารมี เพราะเดิมทีเขานางพันธุรัตน์เกือบสิ้นตำนานไปนานแล้ว ถ้าหากวันนั้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ไม่ได้เสด็จพระราชดำเนินทางเฮลิคอปเตอร์ผ่านมา แล้วทอดพระเนตรเห็นการระเบิดหินที่เขาเจ้าลายใหญ่ ซึ่งเป็นชื่อเดิมของเขานางพันธุรัตน์ พระองค์ทรงมีรับสั่งว่า ใครเป็นเจ้าของการระเบิดภูเขา จะขอให้ยกเลิกการระเบิดหินได้ไหม อยากรักษาโกศนางพันธุรัตน์ไว้ บริษัทเจ้าของสัมปทานจึงได้คืนภูเขาลูกนี้ และทางกองทัพได้สนองพระราชดำริเข้ามาทำการอนุรักษ์ฟื้นฟู ให้เขาเจ้าลายใหญ่ได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ให้ลูกหลานได้มาศึกษาธรรมชาติ ได้มาสืบสานตำนานเล่าขานเกี่ยวกับนางพันธุรัตน์ตามวรรณคดีเรื่องสังข์ทอง ถ้าไม่มีพระองค์ พวกเราคงไม่ได้เห็นเขานางพันธุรัตน์ ไม่ได้ซึมซับวรรณคดีไทย และค่างเหล่านี้ก็คงสูญสิ้นไร้ที่อยู่อาศัย ตอนนี้หัวใจของผมรู้สึกพองโต เมื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ยังคงสถิตเป็นตำนาน อยู่ในดวงใจของคนไทยนิรันดร์
ไม่ต้องการอะไรอื่นแล้ว โค้กที่อร่อยที่สุดในโลก